ว่าจังไหนก็ค่ะพ่อสมคิดหวัดดีจ้า
ครับผมสิย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ
โอ้โค้งสุดท้ายเอาเกือบบ่ทันเนาะ
เอามือเลขออกโลดมันค่อยแม่น
จ้าจ้ามื้อเลขออกรถเนาะเอาว่าจังไหนเป็นจังไหนฝันบ่ค่ะ
ปู่เพิ่นมาย้ำให้นะครับเพิ่นทั้งทั้งฝันทั้งขอเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้มาหกศูนย์ตัวเดียวโคโลเลย
หก
ล่าง
หกศูนย์ล่างตัวเดียว
ครับ
โอ้ท่านบ่ท่านบ่พี่น้องด่วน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 มือหวยออกเช้าวันหวยออกเลยเนาะมื้อใดล่ะเพิ่นมาให้นะพ่อสมคิด
ครับ มื้อเช้านี่ล่ะครับ
มื้อเช้านี่เนาะแต่แต่ก่อนๆนั่นเอาร่วมร่วมดูมีตัวใดแน่กว่าจ้าแต่คลิปแรก
คลิปแรกมันมีเจ็ดห้าสามครับ
เจ็ดห้าสาม
ครับ
มีเท่านี้เนาะ
ครับ
บาทนี้มื้อนี้เลยมื้อวันหวยออกเลยนี่เพิ่นก็เลยมาย้ำให้สองตัวล่าง
สองตัวล่างครับคือหกศูนย์ตัวเดียว
หกศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์หกมันสิบ่เป็นเก้าศูนย์นำบ่น้อบาทนี้เนาะพ่อสมคิดเป็นจังได
<laughs>
<laughs>
ภาวนาว่าจะให้เป็นเท่านั้นแหละครับ
ให้ตรงๆแล้วเนาะคือ
ครับให้ตรงๆโลด
จ้าคือในคลิปแรกในคลิปแรกที่พ่อสมคิดปล่อยออกไปเพิ่นมาให้ตั้งแต่สามตัวบน
ครับ
แม่นบ่จ้า
แม่นครับ
แต่ว่าในส่วนสามตัวนั้นพ่อสมคิดก็เอาไว้แล้วล่ะติ
ผมเอาไว้แล้วครับ
จัดหนักแล้ว
<laughs> จัดหนักแล้ว
อ่าจัดหนักแล้วนะคะในมื้อนี้เลยนะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วเนาะพ่อสมคิดเนาะ
ครับ
สิบโมงแล้วคือสิทันอยู่ดอกเพิ่นมาย้ำให้ตัวเลขโค้งสุดท้ายก็คือหกศูนย์ตัวเดียวเม็ดเดียวล่างอย่างเดียว
แม่นครับ
จ้าวันนี้พ่อสมคิดท่านได้ไปเอาไว้ไปต่อยไว้ไปเนาะหกศูนย์เนี่ย
ผมไปเอาแล้วครับ
เอาแล้วเนาะเพิ่นมาว่าจังไหนแน่พ่อสมคิด
ครับ เพิ่นบอกว่าไปจับเอาเด้อลูกว่าซั่นมันยังบ่ได้ได้เด้อได้ตั้งแต่ตัวเดียวยังอีกตัวหนึ่งอยู่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะก็เลยให้เพิ่นมาย้ำให้ว่ามันแม่นบ่พอแม่นเพิ่นว่าน่ะพอสิเหยียบไว้ให้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้มาหกศูนย์ล่ะครับ
อืม หกศูนย์ตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆเอาจังไดแล้วก็สั้นๆซ้ำนี่ล่ะเนาะพ่อสมคิดเนาะเดี๋ยวสิบ่ทัน
ครับ
จ้าเอาขอบคุณพ่อสมคิดหลายๆจ้าพ่อสมคิด
ครับผม
จ้าขอบคุณมากๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ